อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะเกินปุยมุย อยากไป open house แต่ไม่มีใครเฮ้ยมันจะเกินปุยมุย
เฮ้ย
แต่
แต่
งาน open house ของเรารอบนี้ ถ้าน้องๆมาน้องจะเจอสาขา
เอ็น อาร์
สาขา
เอ็ม ดี
สาขา
ซี ดี
และที่ขาดไม่ได้ก็คือสาขา
อีอา
อีอาร์
ร์ เอ๊ะแต่ว่างานของเราเนี่ยจัดกันวันไหนคะพี่ฟ้า
ก็ในงาน Open House ของเรานะคะ ก็จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ซึ่งเอ่อเราจะจัดตั้งแต่ช่วงประมาณ เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้าเนี่ยไปจนถึง สามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นเลย แล้วก็ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะคะ ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมงานกันได้ในวันนั้นทุกคนเลยเนาะ แล้วก็สำหรับนักเรียนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้นะคะ น้องๆก็สามารถที่จะเข้ามาลงทะเบียนหน้างานได้เช่นเดียวกันเลย
ก็ไว้มาเจอกันนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
มาเจอกันเยอะๆนะ
อย่าลืมมานะ